บรรยากาศช่องตูวันจันทร์ครับ ในสายแหล่งเริ่มมีคนมาเรื่อยๆเรื่อย พอเช้ามาบ่ค่อยมีคนครับสายๆเริ่มมีคนมาหลาย สวัสดีครับ
ว่า
<laughs>
โอ้เบิ่งว่าเขาเปิดบ่เปิดนั่นบ่ อืม
ขอบคุณครับ ครับ แม่นแม่ อยากออกบ่ โอ้ได้หยังล่ะเมื่อแม่
ได้เห็ด
ได้เห็ด
เออ
เห็ดหยังล่ะนั่น
เห็ดบด
โอ้เห็ดบด
เห็ดบดใหม่ๆสด
เห็ดบดใหม่ๆสดๆเลย
ย่างค่อยอดเขาจะจะย่างข้างหลัง
ๆงามอยู่
คือบ่นั่งวินเลยยายคือบ่นั่งซาเล้งล่ะ
โอ้ยก็สิไปซื้อของตนาอยู่อย่างเขาเสียเวลา
ก็ เอฟ ซี หลายคันหลายคนครับ โอ้บรรยากาศช่องตูมื้อนี้คือส่งคึกคักแท้เนาะ เออคนหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งคน